ถ้าท่านได้ลิงก์ลิงก์หนึ่งจากทางร้านส่งไปให้เพื่อให้มาดูคลิปคลิปนี้ นั่นแสดงว่าท่านเป็นคนคนหนึ่งที่มีปัญหากับตัวสินค้าที่ซื้อไป แล้วคิดว่าจอมอนิเตอร์ที่ได้รับ มันเสีย มันดับ มันพัง งั้นมาดูดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้เป็นสายของจอมอนิเตอร์นะฮะ นี่คือสายที่เป็นสาย power เอาไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี จากรถเข้ามานะครับ อันนี้สาย เอ วี หนึ่ง นะครับ อันนี้ เอ วี สอง นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะใส่เสียบสายไหนก็ได้ที่ต่อสายสัญญาณ เอ วี มาจากตัวกล้องนะครับ อ่า กลับไปที่เจ้าตัวกล้องมองถอยหลังนะครับ ก็จะมีสาย power นะครับ เสียบสาย power สิบสอง โวลต์ จากตัวรถนะฮะ เข้าตัวนี้เพื่อให้ตัวกล้องทำงาน แล้วก็สาย เอ วี นะฮะ เพื่อต่อไปยังเจ้าตัวมอนิเตอร์นะฮะ จะ สอง พอร์ตอันไหนก็ก็แล้วแต่นะครับ ได้ทั้งนั้นนะครับ เอาละดูไปพร้อมกันช้าๆนะฮะ คราวนี้เมื่อท่านซื้อไปแล้ว ท่าน อันนี้เป็นเป็นสายที่มาจากทางรถนะครับ สิบสอง โวลต์นะฮะ เสียบเข้าไปนะครับ ที่จอมอนิเตอร์นะครับ ท่านเห็นอะไรไหม เสียบไปแล้วแต่จอไม่ติดนะครับ ท่านก็เลยคิดว่าจอมันเสียนะครับ แต่ดูไปก่อนนะครับ อันนี้สายอีกอันหนึ่งนะครับ จากรถที่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เสียบไปที่สีแดงของตัวกล้องมองถอยหลังนะฮะ ท่านจะพบว่าสำหรับกล้องมองถอยหลังเนี่ยเสียบไปแล้ว มันจะทำงานเลยนะครับ มันจะโชว์เลยนะฮะ ดังที่เห็นนะครับ ตามนี้นะครับ จอมอนิเตอร์ก็ยังดับที่ท่านบอกว่าดับเสียเหมือนเดิมนะครับ ท่านค่อยๆดูไปนะครับ คราวนี้ทางร้านเอาสาย เอ วี จากตัวกล้องนะฮะ ต่อเรียบร้อยแล้วยาวๆนะฮะ มาเสียบที่ตัวสายของจอมอนิเตอร์นะครับ ท่านดูนะครับ อันนี้ฮะโชว์แล้วนะครับนะครับ โชว์แล้วนะครับ มีเส้นกะระยะมีอะไร ก็แสดงว่าจอไม่เสียนะครับ อ่ะ ถอดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูที่จอนะครับ จอดับอีกแล้ว จอเสียไหมอ่า คราวนี้เปลี่ยนเป็น เอ วี สอง นะครับ นี่ฮะ ขึ้น เอ วี สอง ก็จอแสดงขึ้นมานะครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตาม ถ้าไม่มีสัญญาณ หรือสาย เอ วี จากตัวกล้องมองถอยหลัง หรือกล้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาเสียบเข้านะครับ จอมันก็ไม่สว่างนะครับ อ้าว สมมุติมาเสียบเข้าแต่ไฟที่ให้กล้องมองถอยหลังไม่มีนะจอก็ดับเหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่ามีสาย เอ วี เสียบเข้าแล้ว แต่ต้องมีสัญญาณ ภาพจากกล้องมองถอยหลังด้วยมันถึงจะแสดงนะครับ โอเคแค่นี้แหละครับ แต่ถ้าทำตามนี้แล้ว แล้วจอยังดับอยู่ นั่นแสดงว่าจอมีปัญหาจริงๆนะครับ ถึงค่อยแชทมาบอกทางร้านเพื่อขอคืนขอเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นดังที่แอดมินทำให้ดูนะครับ จอไม่เสียนะครับ โอเคนะครับ